ก็บอากาศไว้ตรงกลางหน้าร้อนในตัวอาคารไม่ร้อนหน้าหนาวในตัวอาคารไม่หนาวเออมันเรื่องน่าตกใจเพราะนั้นเป็นวิธีการคิดนะครับที่รู้เรื่องดินฟ้าลมฝนรู้เรื่องตัวเลขขนาดของบันไดขนาดของช่องหน้าต่างนะครับว่าหน้าต่างทั่วไปเขาจะต้องกว้างกี่เซนยาวกี่เซน บานสวิงเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นเรื่องตัวเลขที่นักเรียนศิลปะจำเป็นต้องรู้อันนี้เมื่อกี้ลุงเล่าถึงเรื่องเมื่อวานนี้เป็นวันที่ สิบธันวาวันอะไรครับ วันรัฐธรรมนูญเราจะเห็นได้ว่ามีอนุสาวรีย์แห่งหนึ่งอยู่กลาง ถนนราชดำเนินนะครับเป็นรูปเป็นวงกลมเนาะ แล้วก็มีบันไดขึ้นตึ๊ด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 แล้วก็มีไอ้ไอ้แหลมแหลมปีกๆเนี่ยอยู่สี่ด้านนะครับจริงๆพวกนี้มันซ่อนความหมายไปทั้งสิ้นแม้กระทั่งการสร้างอนุสาวรีย์ต่างๆที่อยู่กลางแจ้งมักนิยมจะมีขนาดใหญ่กว่ามนุษย์จริงๆนะครับ แล้วก็มีผิวของ ของตัวประติมากรรมเนี่ยเป็นผิวค่อนข้างหยาบนิดนึงนะครับอาจจะเป็นรอยนิ้วมือเลยขูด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 จะทำให้การทอนของแสง จะไม่เห็นวัสดุที่อยู่กลางแจ้งเป็นผิวมันแล้วขนาดมันหด นะครับเพราะนั้นประติมากรนักออกแบบ ทางด้าน สถาปัตยกรรมต้องมีความรู้เรื่องนี้ ทำยังไงถึงจะมองเห็นประติมากรรมขนาดใหญ่ที่มัน ดูแล้ว ให้พลังอำนาจเพราะนั้นจะมีการออกแบบหนึ่งตั้งแต่เป็นเท่าครึ่งนะครับสองเท่าครึ่งสามเท่าครึ่งจะใหญ่มากเลยเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าอนุสาวรีย์ต่างๆเนี่ยเวลาเราเห็น ด้วยตาเราเนาะกับขนาดจริงเนี่ยมันต่างกันมากจะมีวิธีการคิดเรื่อง เอ่อการตีสเกลการมองของแสงของชั้น ตัวอาคารต่างๆนะครับอันนี้ย้อนกลับมาถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งตอนนี้ก็เป็นแหล่งที่เรามาประท้วงกันเนาะ ความหมายของมันก็คือสี่ด้านนะคือ เป็นองค์คณะราษฎรนะครับสี่คนนี้เข้ามาบีบหรือเปล่าไม่รู้เข้ามาบีบเนาะแต่จริงๆมันเป็นลูกปีกนะครับเขาเชื่อว่า เป็นการนัดหมาย ของคณะราษฎรนะครับมาจากสี่ทิศเลยนะครับ แล้วก็โอบอุ้มผ่านรัฐธรรมนูญจะเห็นได้ว่าจะมีปุ่มตรงกลางนะแล้วมีรูตรงกลางเนี่ยจะเป็นรูปเทวดาถือ ขนนกเนาะซึ่งเป็นตัวบ่งบอกเรื่องการ กำหนดทิศซ้ายขวาเนี่ยแล้วก็มีประตูนะครับเป็นรูปพระขันคว่ำลงนะครับมีพระขันเนี่ย เอ่อ ทั้งหมดหก หกเล่มหกด้ามเนาะซึ่งลุงก็ไม่รู้ว่าทำไมเรียกพระขันพระขันนี่น่าจะเป็นของพระมหากษัตริย์เนาะ เพราะอะไรก็ตามที่เป็นของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเราจะเติมคำว่าพระไปข้างหน้าเช่นเก้าอี้ก็จะเป็นพระเก้าอี้ เช่นเอ่อ อะไรอะเกี่ยวกับเครื่องใช้เนี่ยก็จะเติมคำว่าพระเข้าไปนะครับคราวนี้ ไอ้เจ้าตัวมีดเนี่ยมันคว่ำลงนะครับหมายถึง บัญญัติหกประการเขาเชื่อว่าเนาะ ของคณะราษฎรนะครับก็คือหนึ่งเอกราชความปลอดภัยเสรีภาพความเสมอภาคแล้วก็การศึกษาเศรษฐกิจ ซึ่งไอตัวพระขันเนี่ยคว่ำลงก็คือการ ไปยึดอำนาจโดยที่มีไม่มีการเสียเลือดเนื้อนะครับ แล้วจะเห็นได้ว่ามีตุ่มกลมๆกลมๆครับรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ย ถ้าเราสังเกตดีๆมันคือ ปืนใหญ่เป็นปืนปืนใหญ่โบราณเนาะจำนวนทั้งหมด เจ็ดสิบห้ากระบอก หมายถึงอะไรตอนที่ กลุ่มคนไปยึดอำนาจของรัชกาลที่เจ็ดซึ่งซึ่ง น่าสงสารมากจริงๆแล้วพระองค์เนี่ย ทรงเตรียมพระราชทานประชาธิปไตยให้ประชาชนแล้วแม้กระทั่ง หลายคนก็รู้ดีเนาะ มันเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่สี่ที่ห้าแล้วที่จะเริ่มมีการเลิกทาสแล้วก็ ทำประชาธิปไตยให้กับสยามประเทศในยุคนั้นปรากฏว่าคนไทยก็อาจจะกลุ่มหนึ่งขึ้นไปเรียนเมืองนอกมาเนาะแล้วก็ไปได้ความคิดจากฝรั่งมา แล้วก็มายึดอำนาจ แล้วก็คิดว่าก่อตั้งเป็นเรื่องประชาธิปไตยซึ่งรัชกาลที่เจ็ดท่านทรงร่างหนังสือนะครับเราเรียกว่าสมุดไทยนะครับ เป็นกระดาษที่ที่ทรงจารึกเป็นอักษรเราเรียกอักษรตัวนั้นว่าอักษรแบบรัตนะนะครับโดยให้เจ้าหน้าที่อารักษ์เนี่ยเขียนไว้ ฉบับนั้นเป็นรัฐธรรมนูญฉบับต้นๆเลยซึ่งทรงยังไม่ได้พระราชทานเนื่องจากว่าติดขัดอยู่แค่ไม่กี่ข้อเองตอนนั้นนะครับปรากฏว่าคณะราษฎรก็ไปทำการยึดอำนาจ โดยมี ตอนนั้นเป็นพันเอกเนาะ ไปยืนตรงลาน พระรูปทรงม้านะครับแล้วก็ประกาศรวมตัวกันไปทรง เอ่อเข้าจับกุมตัวไว้ง่ายเนาะใช้คำนี้ละกัน รัชกาลที่เจ็ดเนี่ยทรงมีปืนเล็กๆอยู่กระบอกหนึ่งครับ เอ่อสมัยนั้นลุงลุงไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรเนาะ เอ่อถ้าสมัยใหม่ก็อาจจะเป็นคลิงคอบบ้านะครับเป็นปืนเล็กๆอยู่ในฝ่ามือเนี่ยมีลูกกระสุนนะครับแค่สองลูกนะครับซึ่ง ทรงจะปลิดชีพตัวเองก็ได้นะครับหรือว่าปลิดชีพพระราชินีก็ได้แต่ท่านทรงไม่ทำ ซึ่งท่านก็ยอมที่จะ สละราชสมบัตินะครับแล้วก็พระราชทาน รัฐธรรมนูญให้กับประชาชนในยุคนั้นนะครับสยามประเทศ ซึ่งจริงๆแล้วก็น่าเสียใจว่าจริงๆถ้าเราได้ ได้ รัฐธรรมนูญจากพระเจ้าอยู่หัวจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าการปกครองมันจะ ราบรื่นดีดีกว่านี้ไหมเพราะทุกวันเนี้ยมันเกิดจากการมีการปฏิวัติซ้อนๆซ้อนๆซ้อนๆกันมีการแย่งอำนาจแย่งประชาธิปไตยโหยหวนกันมากเลยนะครับเอามาดูความหมายของมันอีก ไอ้ตรงกลางนะครับมันจะมีตุ่มเป็นโดมมีช่องเดิมทีเดียวก็อาจจะเก็บหนังสือเอกสารบางเรื่องไว้นะครับ เมื่อกี้ความหมายของพระขันรู้แล้วนะหกด้านนะครับ มีความสูงเท่ากับสามเมตรตัวพานก็จะมีพานเรียกว่าพานแว่นฟ้านะครับเป็นพานสองชั้นพานที่หนึ่งจะเป็นพานแว่นฟ้าพานที่สองจะเป็นพานเล็ก แล้วก็จะมีเหมือนแผ่น บางๆพับไว้อันนั้นเราเรียกว่าสมุดไทยพอคลี่ออกมาเคยเห็นพระไหมอ่านบทสวดต่างๆนะครับโบราณเราใช้แบบนั้นนะครับ ยังไม่มีการใช้ระบบพิมพ์มากมายใช้เจ้าหน้าที่อารักษ์ค่อยๆเขียนตัวหนังสือทีละตัวนะครับเป็นข้อกฎหมาย เดิมทีเดียวเนี่ย ตอนยุคอาจารย์ศิลป์พลศรีเนี่ย พานอันเนี้ยก็จะลงเป็นเป็นความ ความสอดคล้องกันทั่วโลกอีกก็คือใช้ทองแดงนะครับใช้บลอนซ์ใช้สำริดแล้วก็เกิดเป็นผิวสีดำเกิดขึ้นมาเองเนาะไอ้ตัวพานตัวเนี้ยสูงประมาณสามเมตรส่วนตัวอาคารก็ประมาณสามเมตร ความหมายที่มันแฝงอยู่ก็คือเดือนสาม หลายคนอาจจะ เคยได้ยินแล้วนะครับลุงก็ขอโอกาสมาเล่าเรื่องเรื่องเรื่อง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนื่องจากว่าเมื่อวานมัน เป็นวันรัฐธรรมนูญ แต่ ทำไมถึงเป็นเดือนสามทั้งๆที่เป็น ยี่สิบสี่มิถุนา ในยุคนั้นนะครับยังไม่มีการนับ มกราเป็นเดือนที่หนึ่งเหมือนยุโรปตอนนั้นเรานับก็คือเดือนเมษาเป็นเดือนที่หนึ่ง เมษาพฤษภามิถุนาเพราะนั้นมิถุนาจึงเป็นเดือนเดือนสาม เดือนธันวาเราเรียกว่าเดือนอ้ายเดือนมกราเรียกว่าเดือนยี่อย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นการนับวันเดือนปีตอนนั้นยังไม่มีปีใหม่เนาะเราเรียกปีใหม่ของเราก็คือสงกรานต์สงกรานต์คือการ เปลี่ยนถ่าถ่าย เอ่อระหว่างฤดูเนาะเราเรียกว่าสงกรานต์นะครับเราได้วัฒนธรรมมาจากทางอินเดียนะครับเพราะนั้น เราก็ยังมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่ตอนต่อมาหลังๆจอมพลป.ก็ได้เปลี่ยนจาก วันที่หนึ่งเมษาที่เป็นวันปีใหม่ของเรากลายเป็นหนึ่งมกราให้สอดคล้องกับ ทั่วโลกนะครับอันนี้ แต่ในยุคนั้นยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเพราะนั้นความสูงสามเมตรหมายถึงเดือนนะครับเดือนมิถุนาส่วนความสูงของไอ้เจ้าปีกสี่ด้านเนี่ยครับเท่ากับยี่สิบสี่เมตรหมายถึง วันที่ยี่สิบสี่มิถุนาและพศ สองสี่เจ็ดห้า เจ็ดห้ามันย้ายไปอยู่ตรงไหนจำที่ลุงเล่าเมื่อกี้ได้ไหมมันมีปืนใหญ่รอบ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจำนวนทั้งหมด เจ็ดสิบห้ากระบอก เห็นไหมเพราะนั้นความหมายในการสร้างอนุสาวรีย์นะครับทิศทางลมมุมมองต่างๆถูกวิเคราะห์มาอย่างดีแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขแอบแฝงทุกที่แม้กระทั่งการเขียนรูปนะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่อง ความเชื่อหรือความหมายทางด้านศิลปะเข้าไปสอดคล้องหมดเลย ความสูงของเจ้าตัวปีกทั้งสี่ด้านนะครับ คือยี่สิบสี่เมตรก็หมายถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับปรากฏว่าที่ฐานของปีกเนี่ย จะมีรูปปั้น อยู่อีกสี่แบบแต่ในหนังสือเขียนว่าเป็นรูปแกะสลัก แกะสลักหมายถึงอะไรแกะสลักหมายถึงการเอาของออกเราเรียกว่าแกะสลักเช่นแกะหินอ่อนแกะไม้ อย่างนั้นเราเรียกว่าแกะนะครับอันนี้เรียกว่างานปั้น เนื่องจากว่าต้นแบบอาจารย์ศิลป์พิรศรีเนี่ย ก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งเป็นผู้ช่วยกันนะก็คืออาจารย์สิทธิเดชแสงหิรัญนะครับเป็นประติมากรยุคนั้นเก่งมากสมัยก่อนนี้เขาศึกษาจริงจังเนาะก็ได้ทำการปั้นนะครับ รูปปั้นทั้งหมดสี่แบบในในเอพิกเนี่ยเนาะสี่อัน ซึ่งยุคนั้นคนที่ออกแบบเป็นสถาปนิกก็คือปุ่มมาลากุลนะครับซึ่งเราน่าจะ ได้มีความรู้เรื่องนี้นอกจากเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยที่มันประชาธิปไตยหรือเปล่าก็ไม่รู้ประท้วงกันใหญ่เลยอยากได้ประชาธิปไตยจังเลย ไอ้การออกแบบในยุคนั้นนะครับเราเรียกศิลปะยุคนั้นว่า Art Deco นะครับเป็นที่รุ่งเรืองมากในยุคสยามประเทศยุคนั้นรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยชัดเจนมากเลยเนื่องจากว่า ในยุครัชกาลที่ห้าจำได้ไหมในในเอ่อเรื่องที่ลุงเล่ามาก่อนๆเนี้ยถ้าเกิดใครจำได้มันจะเป็นศิลปะอะไรนะที่ฝรั่งเศส Art Nouveau นะครับ Art Nouveau ที่แปลว่า New นะมันคือ New นี่แหละคือแปลว่าสมัยใหม่จะเป็นรูปผู้หญิงดอกไม้เป็นรูปเถาวัลย์อะไรเงี้ยนะครับเป็นเส้นโค้งสวยงามมากศิลปินยุคนั้นมีหลายท่านที่มีความสามารถมากหนึ่งในนั้นคือมูชานะครับในยุคต่อๆมา การเขียนแบบมูชาเขียนแบบศิลปะแบบอาร์ตนูโว ก็ได้ถูกพลิกมีความชื่นชอบเหมือนกับเป็นศิลปะยุคของพวกเอ่อเขาเรียกอะไรอะโรมันพวกแข็งกระด้าง ตัดทอนนะครับเราเรียกว่า Art Deco หรือมาจากคำว่า Decoration นั่นเองนะครับเป็นการออกแบบตกแต่งเพราะนั้นจะเป็นยุคต้นๆเลยที่ตัวอาคาร ในกรุงเทพและอีกหลายจังหวัด จะตัดทอนจากกนกหางหงส์ใบละกาหน้าบันครับเหลือเป็นเส้นแข็ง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 แล้วก็ทำเป็นสถานที่ราชการในยุคของจอมพลปนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็เหมือนกัน จะเป็นศิลปะตระกูลอาร์ต เดโคนะครับส่วนบันไดที่เดินขึ้นไป มีสิบขั้น ก็หมายถึง วันที่ สิบ ธันวา ยังไม่พอ ยังมีรูปพญาครุฑเห็นไหมแล้วก็อมงูออกมาแล้วก็พ่นน้ำออกมาปรากฏว่าปีนั้นเป็นปี มะโรงนะครับก็แทนสัญลักษณ์เพราะนั้น สิ่งต่างๆที่ก่อสร้างขึ้นมามันมีสัญลักษณ์มีความหมายทั้งสิ้นแม้กระทั่ง ถ้าเราสังเกตให้ดีปืนใหญ่รอบๆนั้น ก็จะมีโซ่คล้องกัน หมายถึงความมั่นคงความหนักแน่น ของคณะราษฎรอะไรเนี่ยนะลุงก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เกี่ยวกับคณะราษฎรเนี่ยเพราะลุงจะไม่ค่อยยุ่งการเมืองแต่อยากจะมาวิเคราะห์วิธีการคิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขความเชื่อ ของคนทางด้านศิลปะเพราะฉะนั้น หนึ่งเราจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องขนาดของกระจกเห็นไหมเมื่อกี้เล่าจำได้ไหมที่ลุงเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ ช่วยกันสร้างมหาวิหารสมเด็จพระพุทธจารย์โตเพราะนั้นลุงไปได้ความรู้จากที่นี่มากเลยนะครับอันอันแรกเลยเนี่ยเมื่อกี้จำเลขได้ไหมหนึ่งถึงเก้าไม่มีศูนย์ เพราะนั้นมหาวิหารนะครับ สูงเก้าสิบเอ็ดเมตร ทำเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมหมายถึงแปดทิศนะครับ เหมือนกับยันเหมือนกับ ลักษณะของเทพต่างๆที่ดูแลแล้วก็จะมีพระพุทธรูปประจำมหาวิหารอยู่บนยอดนั้นที่เราเห็นตัวนิดเดียวนะครับเราอาจจะมองเหมือนกับเท่านิ้วก้อยนะแต่จริงๆพระพุทธรูปองค์องค์นั้นน่ะ ลุงลุงเป็นคนหล่อเนาะ สูงสองเมตรสี่สิบใหญ่ไหม สูงเท่ากับขนาดของไม้อัดเลย สองสี่ก็คือชั่วโมงของมนุษย์นี่เอง อยู่บนสวงสวรรค์มีทั้งหมดแปดทิศนะครับแต่ละองค์เนี่ย ถูกปั้นเป็นศิลปะสามสมัยมารวมกันก็คือสุโขทัย เชียงแสนและอยุธยามาปนกันนะครับเป็นศิลปะอีกอีกอีกสกุลหนึ่งนะครับปรากฏว่าบนยอดมหาวิหารครับก็จะมีเป็นยอดปลายเล็กๆขึ้นไปนะครับที่เรามองเห็นเป็นสีทอง ก็คือ เป็นโลหะนะครับมีความสูงทั้งหมดสิบหกเมตร หมายถึงสวรรค์ทั้งสิบหกอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะนั้นบนยอดของปลายมหาวิหารครับก็จะมีแผ่นกลมๆซึ่งมองข้างล่างจะไม่เห็นเนาะมันคือเครื่องดักและเครื่องกระจาย เอ่อเขาเรียกอะไรอะ กระแสไฟฟ้าบวกและลบนะครับทำให้ฟ้าไม่ผ่านในบริเวณนั้นกว้างเป็นวงกลมถึงห้าร้อยเมตร เพราะนั้นเป็นเรื่องเทคโนโลยีซึ่งลุงก็ได้ไปเรียนรู้ที่นั่น เรียนรู้เรื่องวิธีการติดกระจกนะครับแรงลมมันสั่นสะเทือนสะเทือนเท่าไหร่บนยอดมหาวิหารแรงลมแรงมากนะตอนที่ลุงขึ้นลงเนี่ย สูงเมื่อกี้เท่าไหร่จำได้ไหม เก้าสิบเอ็ดเมตรหมายถึง หนึ่งถึงเก้าไม่มีศูนย์เพราะนั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมงคลทั้งสิ้นนะครับเป็นวิธีการคิด คราวนี้ถูกแบ่งออกเป็นชั้นเชิงเนี่ย สามสี่ ชั้นเป็นรูปทรงถ้าเรามองให้ดีก็คือ เขาพระสุเมรุนะครับจะมีลำธารขวางแล้วก็มีสะพานข้ามไปเพราะนั้นจะเป็นวิธีการคิด ที่เราได้สืบทอดมาจนกลายเป็นไทยนะ จริงๆเราได้วิธีการคิดมาจากทางฮินดูเหมือนกันนะครับเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเทพเรื่องสวงสวรรค์เพราะนั้น ในเรื่องพระพุทธศาสนาจึงมีการเอาเรื่องทางเทพมาตกแต่งเนาะให้กลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าไปซะเพราะนั้น เรื่องพระพุทธเจ้าที่เราได้เรียนเนี่ยหรือได้อ่านบางอันอาจจะมีการแต่งเติมเป็นตำนานเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นการใช้ตัวเลขทางงานศิลปะเนี่ยมันค่อนข้างมีความหมายเช่นขนาดประตูหน้าต่าง ถ้าบ้านคนปกติก็จะใช้ขนาดไม้อัดกระจกที่มันสามารถสร้างได้จริงๆนะครับ ส่วนขั้นบันไดจะต้องสูงสิบห้าเซน ลึกก็คือยี่สิบเซนพอดีฝ่าเท้าถ้ากว้างกว่านั้น